โอ้ยอยากกินเครปจังเลย ช่วงโควิดแบบนี้ก็ไม่อยากจะไปนั่งกินที่ร้านด้วยอ๋อโทรสั่งเลยดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถสั่งผ่าน Food Panda ได้นะคะ แต่พอดีว่าวันนี้กล้วยอยู่ข้างนอกค่ะ ก็เลยจะโทรสั่งแล้วเดี๋ยวจะไปแวะเอา เพราะว่าเขามีบริการ Drive-Thru ด้วยค่ะที่นี่ ด้วยความที่อยากกินเครปมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เรื่องกินเรื่องกล้วยให้กล้วยพามาที่ What the Crêpes ค่ะ
อยากกินเครปมีไส้ให้เลือกจุใจต้องมาที่ What the Crêpes แต่ถ้าอยากเรียนดำน้ำและไปเที่ยวปลอดภัยแบบ safe safe มาเรียนดำน้ำที่โรงเรียนสอนดำน้ำอุดรสกูบ้า at โรงแรมประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทลนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาสอนละเอียดนะ และเป็นโรงเรียนสอนดำน้ำแห่งเดียวในอีสานเลยนะจ๊ะ
ที่ร้าน What the Crêpes นะคะ มีบริการ Drive-Thru ค่ะ เพื่อนๆ สามารถที่จะโทรสั่งก่อน แล้วก็มาแวะรับที่ช่องตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือจะสั่งผ่านบริการ Food Panda ก็ได้ค่ะ ที่ร้าน What the Crêpes นะคะ มีแป้งให้เลือกด้วยกันถึง 4 แบบด้วยกันค่ะ นมสด charcoal โกโก้ มัทฉะ และสามารถเลือกความกรอบของแป้งได้ด้วยค่ะ ว่าต้องการแป้งแบบกรอบมาก กรอบปานกลาง หรือแป้งนิ่มค่ะ และที่นี่มีไส้ให้เลือกมากกว่า 100 ไส้กันเลยทีเดียวค่ะ 100 ไส้จริงๆนะ และนี่นะคะในเมนูเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้โคชูจังก็มีเชดดาร์ชีสผักขมชีสตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของทางร้านเลยนะคะ มีทั้งไส้คาวไส้หวานค่ะ และที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยที่กุ้ยต้องมาเนี่ย เพราะว่าที่เนี่ยเขามีเซต เครป DIY ที่เราสามารถที่จะกลับเอาไปทำที่บ้านได้ค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเครปแบบที่ทางร้านเขาทำให้แล้วกลับไปกินกันก่อน เลือกแป้งเลือกไส้กันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องมาเลือกซอสกันต่อนะคะ ที่นี่มีให้เลือกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นซอสเผ็ดซอสเปรี้ยวซอสหวาน และ signature sauce ของที่นี่เลยกับ original รสนมและมัทฉะอยากให้มาลองกันมากๆเลยค่ะ อีกเมนูหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆลองสั่งค่ะ เป็นหน้า signature ของทางร้านอีกเหมือนกัน นี่หน้าอะไรคะ What the Crêpes ค่ะ ว้าว What the Crêpes มาแล้วค่ะ ถ้าสั่งทีละไส้แล้วกลัวไม่อิ่มเนี่ยกล้วยแนะนำเมนูนี้เลยค่ะกับ What the Crêpes มาเลยค่ะกับตัวนี้ไส้ล้นๆ แล้วก็มีไข่ดาวด้วยนะ จะกินยังไงอะจะกินยังไงคะพี่บูม
กินไงกินเข้าไปเลยกินแบบพิซซ่า
เดี๋ยวก่อนกินยังไง
ต้องกินแบบพิซซ่านี่ไงนี่ไงเขาหักได้หัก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 
อ๋อ นี่ขนาดทำออกมาสักพักนึงแล้วนะ แป้งยังบางกรอบอยู่เลยค่ะ วิธีกินนะคะ ขอให้บิดค่ะ แล้วก็จิ้มไข่แดงแล้วก็เข้าปากเลย สุดยอดของความฟินค่ะ และใครที่ชอบกินวิปครีมนะคะ กุ้ยแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ กับเครปวิปครีมค่ะโอ้โหสุดยอดค่ะ ตัวนี้เป็นซอสวาซาบิค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ไส้ผักขมอบชีสค่ะ กินแทนมื้อกลางวันได้เลยนะเนี่ย กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน ตัวนี้เลยค่ะไส้ชาเขียวมัทฉะ แป้งก็เป็นชาเขียวด้วยนะคะ และตัวไส้นะคะก็เป็นไส้ถั่วแดงค่ะ และตัวนี้เลยแป้งโกโก้กล้วยฝอยทอง ไส้เขาดีงามอร่อยทุกไส้เลยค่ะ และตอนนี้ที่ What the Crêpes ก็มีเมนูเครื่องดื่มเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นเมนูม็อกเทลกับ 2 แก้วนี้เลย สตรอเบอรี่มิโมซาและเลมอนคาราเมล แก้วนี้เป็นสตรอเบอรี่โซดาเสาวรสค่ะ โอ้โห ดื่มแก้วนี้แล้วเหมือนแบบ มีความเป็นบัตเทอร์เบียร์ในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยค่ะ หอมคาราเมลมากๆ แล้วก็มีความเปรี้ยวของมะนาวด้วยค่ะ และนี่ก็คือชุดเครป DIY ที่เราสามารถสั่งไปทำเองที่บ้านได้ค่ะ มาเปิดกล่องกัน ในกล่องนะคะก็จะได้ไส้ทั้งหมดนะคะ 5 ไส้นะคะ แล้วก็มีตัวแป้งเครปที่อยู่ในถุงแบบนี้ค่ะ และนี่เลยค่ะน่ารักมากๆเลย เขาจะมีตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไม้ปาดแป้งใช่ไหมคะ มาให้เราด้วยค่ะ แล้วก็มีซอสพริกซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีตัวเรนโบว์นะคะ แล้วก็มีซอสช็อกโกแลตแล้วก็คาราเมลค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยซองใส่เครปค่ะ
แต่เราขาดกระทะนะ
เราสามารถใช้กระทะเชฟรอนทำเองที่บ้านได้ค่ะ ส่วนคลิปวิดีโอ DIY เครปตัวนี้เพื่อนๆไปติดตามกล้วยใน TikTok กันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มารีวิวกันให้ดูแล้วนะคะว่าเครปชื่อ What the Crêpes เนี่ยน่ากินขนาดไหน แล้วก็มีบริการ Drive-Thru สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ส่วนสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่สะดวกมาที่ร้านนะคะ สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Food Panda Line Man แล้วก็ Grab ได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาตามรอยกล้วยนะคะ ร้าน What the Crêpes ค่ะ อยู่หลังโรงเรียนสตรีราชินูทิศค่ะ เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มกันเลยทีเดียว และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ และตอนนี้ก็มี TikTok แล้วค่ะ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับผู้หญิงดูแลรถสามารถไป follow กันได้นะคะสำหรับวันนี้เรื่องกินเรื่องกล้วยให้กล้วยพามาที่ What the Crêpes ค่ะ